หามาด้วย อยากให้พูดอะไร ส่งมาด้วย เฮ้ย ยายชิราโอริ พูดไม่รู้เรื่องหรือไงนะ ฉันสั่งว่าอะไร ฉันเป็นเจ้านายนะ ฉันสั่งว่า อย่าส่งมายังไงล่ะคะ หมอนี่มันพูดไม่รู้เรื่อง สงสัย จะต้องโดน ตัดตัด นิ้ว ที่มันกดปุ่มโดเนทซะแล้วมั้ง ฉันไม่เก็บ ไว้ทำพันหรอกนะ พวกเด็กดื้อนะ จริงนะ ใครมันจะอยากโดนเอสใส่ตั้งแต่วันแรก ฉันนะสิ ฉันนะสิ ช่วยเหยียบย่ำด้วยขาทีครับ ขาเหรอ นายจำสภาพ พี่แพนตอนโดนฉันเหยียบไม่ได้หรอ ชอบสินะ โดนเหยียบนะ เหยียบตรงไหนดีนะ ไล่ตั้งแต่คอ อก จนถึง จุดที่ชอบซุกซน กับชาวบ้าน ดีไหมคะ ไม่เกรงใจนะ จะเหยียบให้จมดิน แสดง แสดง พี่แพนตื่นนอนติดเตียงเพราะว่าพี่แพนนอนตกเตียงทุกวัน นอนกิ้งตกเตียงนะคะ ไม่ใช่เพราะไม้เตะทุกวันไม่ใช่ ที่ทุกคนเห็นในคลิปวันนั้นที่ไม่มีอยู่จริงแล้วนะคะ ก็เอ่อแค่เอาเท้าไปเอ่อเขี่ยเฉยๆ
ใช้ไม้มันไม่หนำใจ อย่างแกนะมึงโดนนี่ นี่สายเอ็มสายเอ็มนักเหรอฮะสายเอ็มสายเอ็มนี่นี่นะ ถ้ามีครั้งหน้าแล้วก็โดนหนักกว่านี้นะ
ที่โดนทักอีกแล้วว่าไม้นั่นขาเหรอหรือแขนเธอ พี่พ่อบอกว่าให้ให้ให้เตะไม่ใช่ไม่ได้ให้ตีไม่ก็บอกนั่นขาพี่ นั่นขาของหนู ไม่ใช่แขน แล้วพอบอกว่าขาปุ๊บต่อมาด้วยประโยคที่ว่าเธอสูงเท่าไหร่นะเธอสูงเท่าไหร่นะ นึกถึงวันนั้นที่ไรแล้วก็ ศพต่อไปเป็นพ่อเจอแน่
Let them fight.
น้อเย็นหนูรักท่านพ่อที่สุดอย่าอย่าไม่จ่ายเงินให้หนูเลยหนูยังอยากใช้เงินเดือนอยู่ครับพ่อ ผมเป็นเอ็มซีงะงั้นมัดผมแล้วช่วยฟาดผมที่หลังแล้วบอกว่าทำไมแกดื้อแบบนี้นะไอ้เต้าหู้ อย่าดิ้น ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าดิ้น ทำความผิดมา ก็ต้องรับผลนะ ไม่รู้ตัวหรอกว่าทำอะไรมางั้นต้องฟาดจนกว่าจะจำได้แล้วล่ะ ว่าทำอะไรผิดมา ชอบไหม แบบนี้แบบนี้นะชอบไหมฮะ ชอบสินะ กรีดร้องมาสิคะ ร้องออกมาดังๆสิคะ ร้องสิ ฉันจะได้รู้ว่าแกชอบหรือไม่ชอบนะ ทำไมถึงได้ดื้อแบบนี้นะไอ้เต้าหู้เอ้ยไอ้เต้าหู้ไอ้เต้าหู้เอ้ย จะดูแลเธอเธอเธอจะดูแลเธอในความรัก ขอแค่เพียงเธอได้พักในใจฉันจะคอยเยียวยาใจเธอ โอ้ว้าวว้าวไม่ว่านานแค่ไหน จะต้องเจ็บช้ำสักเท่าไรช้ำสักเท่าไร ฉันจะมีทำให้ปวดใจอยากให้เธอรู้ไว้ ไม่ว่านานเท่าไร ตราบที่เธอยังใจฉันด้วยหัวใจ